你好 พูดจีนกันสักหน่อยกับครูก้อยนะคะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วในวันนี้นะคะ ครูก้อยจะเอาคำว่าพี่ชายพี่สาวน้องชายน้องสาวมาสอนนะคะคำว่าพี่ชายเราใช้คำว่าเกอเกอ เกอเกอนะคะ ส่วนน้องชายเราจะใช้คำว่า ตี้ติ ตี้ติ เหมือนที่เราเคยได้ยินเรียกว่าอาตีอาตีแบบนั้นนะคะ คล้ายๆกันก็คือตี้ติน้องชายนะคะ แล้วรูปประโยคที่เราจะใช้ว่า ฉันมีน้องชาย ฉันมีพี่ชาย เราใช้ว่า วอนะคะวอจำได้ไหมวอแล้วก็คำว่าโยที่แปลว่ามีนะคะ เปลี่ยนเสียงค่ะ ระหว่างเสียง3กับเสียง3มาอยู่ด้วยกัน เราจะเปลี่ยนเป็นเสียง2ในตัวแรกนะคะ จากวอโยเป็นวอโย วอโยเกอเกอ วอโยเกอเกอฉันมีพี่ชาย วอโยตี้ติ วอโยตี้ติฉันมีน้องชายนะคะ ต่อไปค่ะ พี่สาวน้องสาว พี่สาวเราใช้คำว่า เจียเจีย เจียเจีย ก็คล้ายๆกับคำว่า เจ๊เจ๊อย่างนี้ใช่ไหมคะ เจ๊ออกเสียงคล้ายๆกันก็คือ เจียเจียพี่สาว ไม่เหมยน้องสาว ไม่เหมยน้องสาว เราจะพูดว่าฉันไม่มีบ้างนะคะ ฉันไม่มี เปลี่ยนจากวอโยเป็นวอเหมยโย เหมยโยแปลว่าไม่มีนะคะวอเหมยโยเจียเจียวอเหมยโยเจียเจียฉันไม่มีพี่สาววอเหมยโยไม่เหมย วอเหมยโยไม่เหมยฉันไม่มีน้องสาว เราก็สามารถเอาไปแต่งได้นะคะว่าวอโย อะไรฉันมีจุดจุดจุดวอเหมยโยอะไรฉันไม่มีจุดจุดจุดนะคะสำหรับวันนี้พูดจีนกันสักหน่อยกับครูก้อยนะคะ ลาไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย ใจเจียน